นี่ผมมีเพชรอยู่173ซึ่งจะเปิดอะไรไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าผมจำได้ว่าผมมีนี่ทุกคนโอ้154ตั๋ว my god คือแบบ โคตรเยอะ
けどあれ、なんか違うかも。千里の道も一歩から。石のように硬いそんな石で、塵も積もれば大和なでしこ、死ぬ気で、いや死ぬ気で。
เอ้ยก็สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ในเกม LINE RANGERS นะครับแล้วก็ผมหายไปค่อนข้างนานนะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็สำหรับช่องด้วยตอนนี้นะครับผมกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าเราปิดเทอมนะครับ <laughs> แล้วก็จะว่างหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าตอนนี้ว่างไงตอนนี้ว่างอัดคลิปก็เลยมาอัดคลิปซะก่อนเลยสรุปอัดได้คลิปเดียวหายไปอีกแล้ววันนี้กลับมาใน LINE RANGERS เพราะว่าเห็นมัน collab กับอนิเมะที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือ Record of Ragnarok นะครับหรือว่ามหาศึกชนคนชนเทพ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 คนชนเทพ อะไรชนคนเทพนั้นกลับมาเล่นจนได้นะครับหลังจากหมด collab ไปกูไม่เล่นละ <laughs> ขนนกนะครับกับการกลับเข้ามานี่ผมไม่ได้เข้ามาประมาณ3 เดือนที่แล้วนะครับเราได้20ขนนกนะครับเป็นรางวัลปลอบใจนี่นะครับก็กับการ collabo นะครับกับ Record of Ragnarok นะครับหรือมหาศึกคนชนเทพชนคนเทพนะครับมอบทอ8ดาวอุ้ยทอเป็นตัวแจกนะครับตัวแจกก็คงยังไม่เก่งอะไรมากนะครับตาม step แล้วอุ้ยได้ตั๋วกาชา5ชิ้นอุ้ยได้อีก5ชิ้นโอ้ได้ครบรอบ8ปี5ชิ้นครบรอบ8ปีจริงผมก็เล่น LINE Rangers มา8ปีแล้วนะรู้สึกว่าตัวเองก็เล่นมานานเหมือนกันแหละครับแล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีครับเรารับกันไม่มีรับทีเดียวแล้วมากดรับโอ้ my god โอ้ my ถ้าถามว่าใน5ตอนนี้ผมชอบคนไหนสุดก็คงจะเป็นอดัมนะครับแล้วก็โคจิโร่ครับรองลงมาอดัมแล้วก็โคจิโร่ที่อยากได้นะเพราะว่าตัวเองชอบแค่นั้นแหละครับตัวอื่นก็ไม่รู้แหละว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะครับเอาที่หน้าตาแล้วตัวละครที่เราชอบไปก่อนซีซั่น9มันคืออะไรอะฐานทัพบุญฮิวเหรอครบรอบ8ปีหุยเท่หุยอยากได้อดัมมากเลยอะเห็นแล้วแบบหล่อเกิน <laughs> ตอนที่ผมหายไปนานมัน collab กับ Attack on Titan ผมเลยกลับมาเล่น <laughs> อะไรแท้กับไอ้ collab กับ โคจเทพผมก็กลับมาเล่นอีกนะครับจำได้ว่าผมเนี่ยว่ามีไอ้นี่เยอะมากผมให้ดูนะไม่อยากจะโม้นะครับทุกคนแต่ก็โม้ไปแล้วเช่าเถอะนี่ผมมีเพชรอยู่173ซึ่งจะเปิดอะไรไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าผมจำได้ว่าผมมีไอ้นี่ทุกคนโอ้154ตั๋ว my god คือเปิดเนี่ยมันเปิดหนึ่งครั้งใช้5ตั๋วผมมีเป็นร้อยทุกคนฟาร์มมาจากการแบบมันเป็นอีเวนต์กลับมาเล่นเนี่ย พวกภารกิจกลับมาเล่นเนี่ยมันจะได้30ตัวเนี่ยเห็นผลแล้วผมเพิ่งกลับมาเล่นอีกรอบมันก็ได้อีก30ตัวเนี่ยนะคือรอบที่เรากลับเล่นผมก็ฟาร์มตั๋วจาก stage หลักเลยมันได้จาก stage หลักค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับคนที่ไม่เล่นนานนะเผื่อคนไม่รู้นะเรียนได้จะรู้กันหมดแล้วแหละผมเพิ่งกลับมาก็แบบโอ้โหแม่งฟาร์มจาก stage หลักได้โคตรเยอะเลยเดี๋ยวนี้เรามาลุยกาชานะครับในการเปิดหาคุณพ่ออดัมนะครับกับคุณโคจิโร่นะครับแล้วก็ริปโป้นะครับส่วนซาซึมิเนี่ยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยชอบถึงเขาจะหล่อในแบบของเขาก็เถอะนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันดูอดเก่งเกินนะครับตัวอื่นมันแบบไม่อดเก่งมากอ่ะมันมีเอกลักษณ์อ่ะอันนี้มันแบบว่ายิงธนงคงกระพันอ่ะก่อนเราไปส่งผมอันนี้เป็นประจำนะครับของผมคือผมจะไปดูก่อนว่าในลีกเนี่ยเขาใช้อะไรกันบ้างนะครับโอ้ยแรงผมสูงกันนะเนี่ย ไปดูอันดับหนึ่งนะครับผมดูว่าในตัวใหม่เนี่ยเขาใช้อะไรกันอุ้ยใช้อดัมจริงด้วยแสดงว่าต้องดีผมว่าเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทางการกลับมาของเราต้องเปิดไป154ตัวทุกคนผมว่าต้องเปิดยาวแน่เลยวะมันลุ้นทีละตัวด้วยนะครับประเด็นลุ้นทีละตัวทุกคน มา โอ้โห ถ้าอีกครั้งมันจะใช้ตั๋วป่ะหรือใช้เพชรวะไม่เอาไม่เสี่ยงดีกว่าบางทีผมงงนะครับเดี๋ยว149ไปแล้วครับทุกคนต่อกันเลยยาวๆนะครับเดี๋ยวเพชรเราเก็บไปสุ่มเกียร์เอานะครับเกียร์น่าจะใช้แค่200เพชรป่ะน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่มาทุกคนมันทีละอันน่ะ โอ้โหดัมปี้เยี่ยมเลย <laughs> ถือว่าเยี่ยมเลยผมขออดัมมุสเกลเฮมรุชหน่อยแล้วกันนะ ตัวนี้แหละผมเปิดแบบกี่ตัวคือเป็นครั้งละ5นะครับก็น่าจะได้หลายตัวอยู่แหละ ตัวอะไรอ่ะไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนแต่มันน่าจะไม่ดีเพราะว่าตัวที่ดีต้องเป็นตัวที่อดัมนะครับ <laughs> อีกหนึ่งตัวไปทุกคนก็ค่อยๆลุ้นอย่างใจเย็นไปกับผมนะครับเพราะว่าตัวเยอะมากเฮ้ย เห็นมีคาถาผมก็นึกว่าโพไซดอนแต่จริงผมเอาตัวไหนก็ได้นะแต่ตัวถ้าตัวที่ชอบที่สุดก็น่าจะนั่นนะครับอดัมแล้วก็มาโคจิโร่เปิดหน้าโคจิโร่ก่อนเผื่อจะมีโคจิโร่โผล่มานะครับนี่ผมเปิดกี่ตัวแล้วน่าจะประมาณ3ตัวได้นะครับน่าจะเป็นตัวที่4ใช่ไหม มา คือถ้าเปิดเนี่ยมันไม่การันตี8ดาวปะคือถ้าเปิด300เพชรอย่างนั้นมันการันตีแบบ8ดาวถ้าผมจำผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับไม่เล่นนานแล้วแต่ interface เปิดกาชาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เอ้ยโอ้โหทำไมเป็น7ดาวรัวๆเลยวะแล้วตัวโคตรเก่าไม่ใช่เลย154ตัวของผมมันต้องได้อะไรบ้างแหละอย่างน้อยก็ ชนะใจ ฮึบทุกคนทำไมเป็นอย่างนี้ผมเริ่มใจคอไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับมันต้องผมบ้างดิแต่ไม่เป็นไรเรามีเยอะนะขอตัวเดียวก็พอผมรู้ว่าเกมเนี้ย rate drop มันดีแค่ไหนนะครับมันเป็นเกมกาชาคุณภาพดี เฮ้ย อัดคลิปแล้วหมาโอ้โหแม่งแล้วเสียงหมาเห่าด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือข้างบ้านผมแม่งเอาหมามาเลี้ยงอ่ะผมย้ายบ้านแล้วแม่งงอนชิบหาย โอ้โหอุตส่าห์ดราม่าใส่ ยังไม่ได้อีกขอเด้อ8ดาวก็ได้ผมเปิดถูกกาชาไม่ได้ทำไมไม่ออกมาดิชีฟ โอ้โห เอามาย่อยเหรอเอามา up level ให้ตัวอื่นนะสิอย่างน้อยเราต้องได้บ้างเลยทุกคนตั้ง150กว่าตัวผมไม่เคยเปิดใช้ตัวเยอะขนาดนี้มาก่อนนะแต่เล่นมาแบบ8ปี อะไรตัวอะไรเดี๋ยวนะดูไงว่าผมมีกี่อันผมเปิดได้เลยปะอันเนี้ยผมมีตัวเท่าไหร่อ่ะลองเปิดดูแล้วกันนะเผื่อเปิดได้เฮ้ยทุกคนผมเปิดได้โอเคมาเลยลองมาเปิดอันนี้ครับก่อนเราจะกลับไปอันเดิมถือว่า reset ใหม่ทุกอย่างเอ้ามันเปิดได้แค่เดียวอ่ะมันได้อันเดียวเหรอ โอ้โหดาวินชีมีแล้ว โอ้ทุกคนหลับจริงไม่ไหวแล้วผมร้องไห้แล้วเหลือนิดเดียวแล้วนะเอาเถอะนะมันต้องโผล่มาบ้างตัวนึงแหละมันต้องหลุดมาแหละหลุด rate อะหลุด rate หลุด rate จริงๆแบบไม่ออก ฮึบเอ้ยโอ้ใจสั่นจริงๆดูอุปกรณ์ดิก่อนมันก็เกลือเหมือนกันอะมันเสียบี้ด้วยแล้วนี่คือผมเก็บตั๋วมานานมากนะผมบอกก่อนผมเก็บตั๋วมานานผมจะชอบแบบได้แบบตอนไม่อัดคลิปเว้ยไม่รู้เป็นไรตอนอัดคลิปแล้วแม่งยังไม่ได้ คือแบบพอไม่อัดคลิปอะผมจะชอบไปฟาร์มตั๋วใช่ไหมตอนแบบว่างๆแล้วผมก็เอามาเปิดแล้วไม่ได้ทำคลิปไงคือแบบพอเปิดแล้วมันก็ชอบได้นะครับแต่พอมาอัดคลิปทีไรแม่งเกลือให้คนดูดูตลอดเลยจะทำเพื่ออะไร ไอ้เจ้าตัวเดิมอยากจะร้องไห้แล้วทุกคนตั๋วจะหมดแล้วไม่เป็นไรครับเราสู้ชีวิตนะครับจะโดนชีวิตสู้กลับแล้วตอนเนี้ยมา come on man ฮึบ เฮ้ยตอนนี้ดีเอาไปอัพได้มั้งอาจจะแบบดีเฮ้ยมันตัวมันดีแหละผมเห็นคนใช้ไงผม top ใช้กันไม่รู้ตอนนี้ยังใช้อยู่ไหมคิดว่าน่าจะยังใช้อยู่นะยังไงผมก็ต้องใช้อยู่ เฮ้ยทุกคนตัวอะไรอ่ะ50ใบก็ได้10ตัวแล้วแต่10ผมก็เปิดมา10กว่าตัวแล้วไม่ออกเลยนะจะงอนละผมเพิ่งกลับมาเล่นรู้ยังไงเกมรู้ไหมเฮ้ยโอ้โหริปเปิลสวยงามมาก
硬いそんな
มันได้แล้ว1ตัวแต่ผมไม่เห็นคนใช้ตอนเนี้ย
大人でしこ。
ผมเห็นคนใช้ตัวโพไซดอนอ่ะโอ้ผมได้แล้วตัวหนึ่งว่ะทุกคนมันหลุดมา โอ้ แหมแต่ผมไม่ทันดูเลยนะผมรีบมาก โอ้อยากได้อดัมอดัมด้วยนะเกมอดัมนะจะเงียบแล้วอาจจะแบบ เขาอาจจะเห็นผมพูดมากเลยไม่ออกตัวใหม่ให้ไงแล้วเนี่ยรอบเนี้ยผมเงียบแบบขรึมเลยมา ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับจะหมดแล้วผมเอาให้หมดไปเลยนะครับแต่มันเหลือแบบมันเหลือเศษ4อันละคือมันอีกอันหนึ่งมันก็จะเปิดได้แล้วใช่ไหมคือมันไม่ใช่อ่ะผมต้องไปหามาอีกอันหนึ่งจากไหนก่อน โอ้ยนักมายากล นักมายากลความเครียดผมเลยเพิ่มอีกเยอะงามปึ๊บออกยากกว่าเดิมเนี่ยผมเปิดเป็นตั๋วมันเลยออกยากตั๋ว149ใบมันจะได้แค่อันเดียวจริงเหรอมาครับต่อ ฮึบ คุณมาผมต่อละไปเรื่อยนะครับตอนนี้คือไปเรื่อยแล้วอาปาก บอกว่า ผมรู้สึกสิ้นหวัง <laughs> สิ้นหวังมากเลยอ่ะไม่เคยหดหู่ขนาดนี้มาก่อนเลยแต่ผมก็แบบมันเป็นตั๋วไงของฟรีใช่ไหมของฟรีแล้วก็ต้องทำใจแบบนี้แหละทุกคน โอ้ยเรือเป็ด นี่กดข้ามไปเลยเฮ้ยแล้วมันได้เรียวดานด้วยเหรออะไรอ่ะมันได้เรียวดานด้วยเหรอทุกคนเพิ่งรู้ทานะ หมดแล้วทุกคนหมดจริงหมดทั้งใจละผมอยากเสี่ยงให้โคจิโร่ก็ได้ ขอโคจิโร่ก็ได้ผมจะไม่ขออะไรบ้างตอนนี้ผมจะปิดตาแล้วทุกคน คนจะต้องหลับตาเพราะผมนะครับ ดีแหละ เสียงแบบนี้แหละ เสียงนี้แหละใช่เลย8 ดาว8 ดาวละผมปิดจอไว้ครับปิดจอไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the my god ทำจริงปิดตาได้ผลว่ะโอ้ยทุกคนโทษเดียเสียงดังไปหน่อยนะคือแบบแม่งดีใจจริงคือแบบผมปิดจอเมื่อกี้แล้วก็แบบเปิดตาออกมาคือผมเห็น8 ดาวแล้วมันเขียนว่าโคจิโร่คือแบบอดัมนะตอนนี้อดัม โอ้โหอดัมกูมีผมเดี๋ยวผมไปเคลียร์ stage แป๊บนึง โอเคผมนึกขึ้นได้ทุกคนว่าถ้าผมเล่นเนี่ยแล้วผมไปรับเนี่ยถ้าผมเปิดมันก็จะเหลือ4เหมือนเดิมปะวะ <laughs> จริงไหมทุกคนดูนะแล้วผมได้มา10อันได้เนี่ยผมได้มา10อันแล้วผมไปเปิดมันเหลือ4เหมือนเดิมผมทำเพื่ออะไรมันก็เหลือ4เหมือนเดิมใช่ไหมเปิดเป็นแล้วกันได้ประมาณ2รอบนะครับแต่ดูตอนผมไม่อัดคลิปจะชอบได้ตัวดีๆนะแหมแต่ไม่เป็นไรครับเราอัดไปเลยนะครับ เจสสิก้ามา2ตัวปิดท้ายเกลือนะครับปิดท้ายอย่างเกลือซื้อ เอ้ยโอ้โห what the <laughs> อยากได้ตัวอื่นอ่ะ แต่ก็ดีนะได้คอนจิโร่ไม่ต้องปั้นนะครับ โอ้โหทุกคนดูดิผมได้มา 2-3 ตัวเลยนะ คุ้มไหมเนี่ยได้ริปโป้ด้วย ริปโป้ โคจิโร่ อันนี้เป็นสายความว่องไวนะครับริปโป้น่าจะเป็นสายอะไรอะแท้งเหรอ แต่อดัมดูเป็นแท้งอยู่นะอ๋อนี่เป็นแท้งนะครับริปโป้เป็นแท้ง นี่เป็นว่องไวใช่ไหมอุ้ยแต่ ในอนิเมะเขาล่วงรู้อนาคตนะครับฟันดาบไม่ใช่ล่วงรู้อนาคตดิเดานะเดาอนาคตแต่ก็เหมือนรู้แหละ อันนี้ได้ buff จากมหาศึกคนชนเทพด้วย คืออะไรครับ จะได้รับเมื่อติดตั้งอย่างน้อย2ตัวและสามารถ คืออะไรอ่ะ คือจะต้องมี2ตัวในทีมหรืออะไรบ้างงง สร้างความเสียหายประมาณ400ลดพลังโจมตี แล้วก็ ลดความเสียหาย critical เพิ่มความเร็วจากการโจมตีผมยังไม่รู้ว่าแทนทีมตัวอะไรนะครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งมากซึ่งทีมผมมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับไม่เล่นนานมาก โอเคไปดูริปโป้หน่อยนะครับ ริปโป้คือ สร้างความเสียหายแล้วก็ลดต้านทาน แล้วก็เพิ่มตาหรือเพิ่มป้องกันกายภาพด้วยดีไหมอะดูไม่ค่อยเท่าไหร่เลยว่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอใน top เขาอีกทีแล้วกันนะครับว่าเขาใช้ตัวอะไรกันนะครับตอนนี้ยังเพิ่งกลับมาเล่นนะ